สวัสดีครับ พวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Old Man and the Gun เรื่องราวของชายแก่คนหนึ่งที่เขานั้นเป็นถึงจอมโจรสุดอัจฉริยะ เพราะว่าเขานั้นก็ปล้นธนาคารมามากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง โดยที่ยังไม่มีครั้งไหนที่ตำรวจตามจับเขาได้มาก่อน ซึ่งเรื่องราวของฟอเรสต์ ทักเกอร์ ชายที่ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาเป็นโจรที่สุภาพที่สุดจะเป็นยังไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยที่ตัวหนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ได้มีพนักงานของธนาคารกำลังรีบเก็บเงินใส่กระเป๋าของชายแก่ตรงหน้า พร้อมกับที่ระหว่างนั้นก็มีเสียงวิทยุของตำรวจ แจ้งเหตุฉุกเฉินที่ถนนหมายเลข หกสิบแปด ของเคอร์นาย ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุปล้นธนาคารที่กำลังเกิดขึ้น ด้านหญิงสาวพนักงาน เธอรีบหยิบเงินใส่กระเป๋าอย่างร้อนรนมากๆ ต่างจากชายแก่ที่รับเงินมา เขาดูใจเย็น สุขุม แล้วก็ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรทั้งนั้น แถมก่อนจะออกมาเขาก็ยังกดกระดิ่งตรงหน้าไปด้วยและสุดท้ายหลังจากได้เงินที่ต้องการมาแล้ว ตัวชายแก่ก็ได้เดินมาขึ้นรถที่เขาจอดเอาไว้ ก่อนจะออกไปเขาก็ได้แกะหนวดที่ปลอมตัวมาทิ้ง รวมถึงก็ได้เก็บปืนที่ใช้ในการปล้นเมื่อกี้ใส่เก๊ะไป หลังจากนั้นเขาก็ขับรถออกมาจากธนาคาร ราวกับว่าเมื่อกี้มันไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นสักนิด ด้านตำรวจพอรู้ว่าเกิดเหตุปล้นธนาคารที่อเมริกันแบงค์และคนร้ายก็ได้ขับรถซีดานคันสีขาวหนีไปแล้วทว่าฟอเรสต์ทักเกอร์หรือว่าชายแก่ที่ไปปล้นธนาคารมาเมื่อกี้ เหมือนกับว่าเขาเองก็จะรู้เหมือนกันว่าตำรวจกำลังตามหารถซีดานคันสีขาว หลังจากที่ขับหนีมาได้ไม่นานฟอเรสต์ก็เลยขับรถเข้าไปในตรอก เพื่อจะไปเปลี่ยนเป็นรถคันสีฟ้าอีกคันหนึ่งที่เขาได้เตรียมเอาไว้ ซึ่งเหตุผลที่ฟอเรสต์เขารู้เรื่องนี้ มันก็เป็นเพราะว่าระหว่างที่เขากำลังหนีฟอเรสต์ก็จะคอยดักฟังวิทยุของตำรวจอยู่ตลอด นั่นก็เลยทำให้สุดท้ายหลังจากที่ฝั่งตำรวจตามมาเจอรถสีขาวที่เขาจอดทิ้งไว้ ตำรวจที่ตามมาเจอก็ได้รายงานกลับไปที่ศูนย์ ว่าในรถคันนี้ไม่ได้มีใครอยู่เลย มีหนำซ้ำถึงแม้ตำรวจจะรู้ว่าผู้ต้องสงสัยได้เปลี่ยนเป็นรถสีฟ้า แต่ฝั่งฟอเรสต์ที่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน ระหว่างทางที่กำลังขับหนีมา ฟอเรสต์ที่เห็นหญิงสาวคนหนึ่งรถเสียจอดอยู่ เขาก็เลยตีเนียนทำทีจอดรถลงไปช่วย ส่งผลให้ตำรวจที่ขับรถตามมาข้างหลังก็เลยไม่ได้สงสัย และที่สำคัญถึงแม้ฟอเรสต์เองจะไม่ได้รู้เรื่องรถอะไรมากนัก แต่จากการที่เขาได้จอดรถลงไปช่วยเมื่อกี้ มันก็ทำให้ฟอเรสต์เขารอดจากพวกตำรวจมาได้ ส่วนจีเวลเจ้าของรถคันที่เสียเมื่อกี้ ด้วยความที่ฟอเรสต์ก็คงช่วยซ่อมรถอะไรไม่ได้มาก เขาก็เลยอาสาจะเป็นคนพาเธอไปส่ง ซึ่งระหว่างทางที่กำลังขับรถกันอยู่ ฟอเรสต์ก็ถามจีเวลไปว่าเธอจะไปไหน รวมถึงรถที่เสียคันนั้นมันเป็นของเธอหรือเปล่า ในตอนแรกจีเวลก็เลยเล่นมุกว่าเธอเพิ่งจะขโมยมา แต่ยังไงซะสุดท้ายเธอก็ยอมบอกว่ารถนั่นน่ะเป็นของสามีเธอ แต่สามีเธอก็ได้จากไปแล้ว หลังจากนั้นจีเวลก็ได้ถามฟอเรสต์กลับว่าคุณชื่ออะไรและจะไปไหน ฟอเรสต์ก็เลยโกหกเธอไปว่าเขามีชื่อว่าบ๊อบ ส่วนเรื่องจะไปไหน เขาเองก็เร่ร่อนไปเรื่อย เนื่องจากเขาก็ทำงานเป็นเซลแมนขายของบางอย่าง นั่นก็เลยทำให้เขาต้องเร่ร่อนไปตามเมืองอื่นอยู่ทั่ว แล้วก็เนื่องจากทั้งสองคนก็คุยกันถูกคออยู่พอตัว บวกกับจีเวลก็อยากขอบคุณฟอเรสต์ที่ช่วยเธอไว้ จีเวลเธอก็เลยจะขอเลี้ยงกาแฟฟอเรสต์สักมื้อ โดยในตอนที่ทั้งสองคนมานั่งกินกาแฟกันนั้น พวกเขาก็ได้คุยกันไปต่างๆ นานา จนฟอเรสต์ก็ได้รู้ว่าจีเวลอยู่ในเขตชนบท แล้วเธอก็ยังมีสัตว์เลี้ยงเป็นม้าถึง สาม ตัวเลยด้วย จะมีตั้งแต่ไวรี่ เคเมนไทน์แล้วก็โดโรธี เจ้าม้าทั้ง สาม ตัวนั้นเธอน่ารักมากๆ แถมพอจีเวลถามกลับว่าฟอเรสต์เคยขี่ม้าหรือเปล่า ฟอเรสต์ก็ได้ตอบไปว่าเขาไม่เคย แต่มันก็เป็นหนึ่งอย่างใน list ที่เขาอยากจะทำอยู่นะ และในตอนท้ายจีเวลที่ยังคาใจไม่หาย ว่าจริงๆฟอเรสต์เขาทำงานอะไรกันแน่ เธอก็เลยเขียนกระดาษยื่นไปถามฟอเรสต์ ด้านฟอเรสต์เองเขาก็ได้หยุดคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเขียนข้อความส่งกลับมาว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งจะไปปล้นธนาคารมาเอง พอจีเวลได้อ่าน เธอก็ทั้งอึ้งทั้งหัวเราะ เนื่องจากเธอก็ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าชายแก่ธรรมดาตรงหน้า จะเป็นโจรที่เพิ่งจะไปปล้นธนาคารมาหมาดๆและเนื่องจากจีเวลก็ไม่ได้เชื่อข้อความนี้ เธอก็เลยอยากให้ฟอเรสต์ลองพิสูจน์ ซึ่งถ้าเกิดฟอเรสต์ทำให้เธอเชื่อ เธอก็จะยอมนั่งอยู่กับฟอเรสต์ต่อไปไม่เดินออกไปจากร้านนี้ แต่ทางฝั่งฟอเรสต์ก็ตอบปฏิเสธไป บอกว่าเขาไม่ทำหรอก เพราะยังไงการทำแบบนี้มันก็ไม่ใช่สไตล์เขา อย่างแรกเลย ร้านนี้ไม่ใช่สไตล์ผมอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนั้นเป็นเคาน์เตอร์ของธนาคาร แล้วให้สาวเสิร์ฟคนนั้นเป็นพนักงาน คุณก็แค่เดินเข้าไปตรงนั้นอย่างสงบ พอไปถึงตรงนั้น คุณก็จะเจอที่นั่ง ต่อไปคุณก็แค่นั่งรอ และคอยจับตาดูเธอไปเรื่อยๆ อาจจะต้องรอดูแม่สาวคนนั้นสัก สองถึงสาม ชั่วโมง หรือไม่แน่อาจจะเป็น สองถึงสาม วัน เพราะไม่ว่ายังไง พวกเราก็ต้องรอให้ทุกอย่างมันเข้าที่ จังหวะมันต้องพอดีแบบเป๊ะๆ ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้น คุณก็แค่เดินเข้าไปจ้องตาเธอ แล้วก็บอกกับผู้หญิงคนนั้นว่านี่คือการปล้น พร้อมกับยกปืนให้เธอได้เห็น ช่วยหยิบเงินทั้งหมดใส่กระเป๋า แล้วก็ขอร้องอย่าทำอะไรโง่ๆ ผมไม่อยากให้คุณเจ็บ เพราะผมก็ชอบคุณ ชอบคุณมากๆ พูดตามตรง ผมอาจจะตกหลุมรักคุณไปแล้วก็ได้ สุดท้ายพอเธอใส่เงินจนเต็มกระเป๋าแล้วก็ยื่นกลับมา เราก็เดินกลับออกทางประตูเดิม ให้ดูเป็นปกติที่สุด นั่นแหละมันคือเรื่องปล้นทุกอย่างที่ฟอเรสต์เขาเล่าให้จีเวลฟังในวันนี้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจีเวลเธอจะเพลิดเพลินกับเรื่องเล่าและก็ชื่นชอบมันอยู่ไม่น้อย แต่ยังไงซะเธอก็คิดไปว่ามันเป็นแค่เรื่องตลกที่ฟอเรสต์เขาเล่าให้ฟังแค่นั้น หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ดัลลัสของเท็กซัสในคืนของวันที่ สี่ สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดณช่วงเวลานี้ตำรวจสายสืบที่มีชื่อว่าจอห์นตัวเขาก็กำลังตามสืบเรื่องคดีที่เป็นงานของเขา โดยที่วันนี้มันก็เป็นวันเกิดของจอห์นแต่จอห์นเขาก็ดูจะเบื่อหน่ายเอามากๆ ขนาดที่ว่าถึงแม้จะมีเพื่อนร่วมงานเอาคัพเค้กที่ปักเทียนมาให้ หรือในตอนที่กลับไปบ้านภรรยากับลูกๆเขาก็ได้เตรียมเค้กไว้เหมือนกันทว่าตัวจอห์นที่เหมือนจะไม่ค่อยชอบเรื่องอะไรแบบนี้ เขาก็ดูจะไม่ค่อยยินดีหรือว่าพอใจอะไรมากนักและก็ถือว่าโชคดีมากๆ ที่อบรีนภรรยาเขาก็เข้าใจ ในวันเกิดของสามีของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับจอห์นมันก็เลยกลายเป็นอ้อมกอดของภรรยาที่เขารักที่สุด และด้วยความที่วันนี้ก็เป็นวันเกิดของเขา จอห์นก็เลยจะพาลูกๆทั้งสองไปเที่ยว ซึ่งก่อนจะไปจอห์นก็อยากแวะถอนเงินที่แบงก์สักหน่อย แต่ใครจะรู้ว่าหลังจากที่เขาได้พาลูกชายเข้าธนาคารไปแล้ว รถอีกคันหนึ่งที่จอดรออยู่ข้างนอก มันจะกลายเป็นพวกของฟอเรสที่พวกเขาตั้งใจจะมาปล้นธนาคารเล็กๆนี้เหมือนกัน โดยก่อนที่ฟอเรสเขาจะลงไป ชายแก่ก็ได้เอากาวมาทาที่นิ้วตัวเองทั้งสิบนิ้วเพื่อป้องกันไม่ให้มีลายนิ้วมือเขาติดอยู่ในธนาคารแม้แต่น้อยแล้วก็หลังจากที่มาถึงเวลาที่ฟอเรสต์ได้คาดการเอาไว้ฟอเรสต์ก็ได้สวมหมวกใบโปรดแล้วก็เดินตรงเข้าไปหาผู้จัดการของธนาคารโดยเขาก็แซงอยากจะขอถามเรื่องเงินกู้ของธุรกิจสักหน่อยแต่พอถูกถามว่าเป็นธุรกิจแบบไหนฟอเรสต์ก็ได้โชว์ปืนในเสื้อที่เขาซ่อนไว้ให้ดูว่ามันเป็นธุรกิจแบบนี้ทันใดนั้นด้วยความกลัวฝั่งผู้จัดการก็เลยรีบพาเขาเข้าไปในห้องส่วนตัวหลังจากนั้นเขาก็เดินถือกระเป๋าที่ฟอเรสต์เพิ่งจะยื่นให้เดินมาสั่งให้ลูกน้องเอาเงินใส่กระเป๋านี้ให้มันเต็มพร้อมกับกำชับว่าห้ามทำอะไรกระโตกกระตากเด็ดขาดเพราะว่าข้างหลังก็มีฟอเรสต์ที่เอาปืนจ่อเขาเดินตามหลังมาด้วยทว่าทางด้านพนักงานธนาคารพอรู้จากหัวหน้าว่ามีการปล้นเกิดขึ้นก่อนจะหยิบเงินใส่กระเป๋าเธอก็เลยเอื้อมมือไปกดปุ่มฉุกเฉินทันใดนั้นเองสัญญาณก็เลยถูกส่งไปถึงตำรวจแต่ด้านฟอเรสที่ดักฟังตำรวจอยู่ก่อนแล้วมันก็เลยทำให้เขารู้ตัวว่าตำรวจกำลังมาฟอเรสก็เลยส่งซิกบอกเพื่อนที่เข้ามาพร้อมกับเขาสุดท้ายหลังจากได้เงินมาจนเต็มกระเป๋าฟอเรสกับเพื่อนก็ได้เดินกลับไปที่รถอย่างใจเย็นและกว่าที่ผู้จัดการธนาคารจะบอกกับทุกคนให้รู้ว่าเมื่อกี้ธนาคารของพวกเราเพิ่งจะถูกปล้นมันก็เป็นจังหวะที่ฟอเรสกับพวกได้หนีไปแล้วซ้ำร้ายเขาก็ยังได้ล็อกประตูธนาคารเอาไว้เผื่อว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรรุนแรงมากกว่านี้ด้านจอนก็เลยต้องพยายามอธิบายว่าเขานี่แหละเป็นตำรวจช่วยเปิดประตูให้หน่อยเพราะว่าลูกสาวเขาก็ยังอยู่ข้างนอกกว่าเขาจะออกมาได้กำลังเสริมของจอนก็ตามมาถึงแล้วส่วนทางด้านฟอเรสกับเพื่อนอีกสองคนหลังจากที่ขับรถหนีไปได้ไม่นานพวกเขาทั้งสามคนก็ได้ไปเปลี่ยนรถเหมือนกับที่ฟอเรสเขาเคยทำกับการปล้นในตอนต้นเรื่องด้านตำรวจพวกเขาก็พยายามสอบปากคำว่าคนร้ายมีลักษณะเป็นยังไงบ้างแต่ผู้จัดการที่ยังไม่ชัวร์ว่าฟอเรสเขาอายุเท่าไหร่กันแน่เนื่องจากฟอเรสก็ติดหนวดปลอมมาด้วยอาจจะสักห้าสิบหรือว่าหกสิบละมั้งแต่ที่แน่ๆโจรคนนั้นสุภาพมากๆเขาเองไม่เคยเจอโจรที่พูดจาแบบนี้มาก่อนเลยซึ่งกว่าจะคุยเรื่องลักษณะเบื้องต้นกันเสร็จฟอเรสที่หอบเงินหนีกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้นำเงินที่เพิ่งจะปล้นมาเอามาใส่ในช่องลับเพื่อซ่อนมันเอาไว้โดยในช่องที่ว่านั้นมันก็มีทั้งเงินจำนวนมากรวมถึงทองคำอีกหลายบาทเรียกได้เลยว่าเงินจำนวนขนาดนี้ต่อให้เขาใช้ไปจนตายมันก็อาจจะยังไม่หมดก็ได้ส่วนเท็ดดี้กับโทบี้สองเพื่อนรักของฟอเรสพวกเขาก็กำลังคุยกันเรื่อยเปื่อยระหว่างที่นั่งนับเงินเพื่อจะแบ่งส่วนแบ่งกันซึ่งทั้งสามคนก็ดูจะไม่ได้ทุกข์ร้อนกับการปล้นเมื่อกี้แม้แต่น้อยต่างจากตัวจอนที่ถึงแม้เขาจะกลับมาบ้านแล้วฝั่งจอนที่เหมือนจะตามเรื่องการปล้นของฟอเรสมานานแต่เขาก็ยังไม่เจอเบาะแสที่มันเข้าถึงตัวฟอเรสได้สักทีมีหนำซ้ำเรื่องการปล้นของฟอเรสด้วยจำนวนเงินที่มันไม่ได้เยอะอะไรมากบวกกับที่ตัวเขาก็เป็นโจรแก่ๆธรรมดาคนหนึ่งเหล่าบรรดาผู้คนในเมืองก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมากนักแม้กระทั่งข่าวของเมืองก็ยังไม่ได้รายงานเรื่องนี้นั่นก็เลยทำให้จอนเขาดูผิดหวังแล้วก็เซ็งมากๆขนาดที่ว่าภรรยาเขาก็ยังรู้สึกได้ซึ่งจอนที่หมดอะไรตายอยากมากๆเขาก็อยากจะลาออกให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยแต่ก็ยังดีที่อาเบลินคอยช่วยเตือนเขาเอาไว้จอนในตอนนี้เขาก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรที่วู่วาม ตัดภาพกลับมาที่ฟอเรสต์ในคืนวันนี้เขาก็มานัดเจอกับจีเวลอีกครั้ง โดยที่จีเวลก็แปลกใจมากๆที่ฟอเรสต์ยังยอมติดต่อมา แถมเขาก็ยังนัดเธอมาดินเนอร์ด้วยกันอีก เรียกได้เลยว่าชีวิตของฟอเรสต์ในตอนนี้ มันก็ดูจะราบรื่นและก็ทำให้เขามีความสุขอยู่ไม่น้อย ซึ่งระหว่างนั้นจอห์นที่ยังไม่ได้ล้มเลิกการตามจับฟอเรสต์ด้านจอห์นก็ยังพยายามตามหาเบาะแสของเขาไปเรื่อย ไล่ตั้งแต่การเอาแฟ้มประวัติเก่าๆมาอ่านดู โทรไปสอบปากคำยามของธนาคารที่ฟอเรสต์เขาเข้ามาปล้น แต่ยังไงซะข้อมูลที่จอห์นเขาได้กลับมา มันก็มีแต่เรื่องที่โจรคนนั้นเป็นชายแก่คนหนึ่งที่สุภาพมากๆซ้ำร้ายระหว่างที่เขากำลังตามหาเบาะแสของฟอเรสต์อยู่นั้น ด้านฟอเรสต์เองก็ยังออกปล้นธนาคารไปเรื่อย ไม่ได้เกรงกลัวอำนาจกฎหมายของตำรวจสักนิด ไล่ไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยา ธนาคารในโนแมนโอกาโฮลา วันที่หก ธนาคารที่แบทเทิลฮิลมิสซูรี วันที่สิบสอง ธนาคารที่ลิตเทิลเอ็มเท็กซัส โดยทั้งสามธนาคาร ฟอเรสต์เขาก็เดินเข้ามาทางประตูหน้าอย่างธรรมดา แกล้งทำทีเดินเข้ามาหาผู้จัดการ แล้วก็ได้โชว์ปืนให้ดูพร้อมกับบังคับให้เอาเงินใส่กระเป๋ามาซะ ซึ่งการปล้นทั้งสามครั้งนี้ ฟอเรสต์ก็สามารถเอาเงินกลับไปได้อย่างง่ายๆ ส่วนจอห์นพอรู้ว่าโจรแก่คนนั้นยังก่อคดีไม่เลิก เขาก็ได้ใช้ข้อมูลทุกอย่างพยายามตามหาเบาะแสของฟอเรสต์จนได้รู้มาว่าภายในสองปีนี้ฟอเรสต์เขาน่าจะก่อการปล้นธนาคารมามากกว่า เก้าสิบสาม ครั้ง โดยเส้นทางการปล้นมันก็จะเรียงไปตามเมืองต่างๆ และก็ยังไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่เขาถูกจับได้ จากเรื่องทั้งหมดไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร เขาก็จะจับโจรคนนั้นยัดเข้าคุกให้ได้อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นฟอเรสต์เขาก็ยังออกปล้นธนาคารอยู่ไม่เลิก และในบ่ายวันนี้เองเขาก็ยังทำเหมือนอย่างเช่นเคย ซึ่งถึงแม้วันนี้เองมันจะเป็นงานวันแรกของพนักงานที่เขาเข้ามาปล้น แต่ฟอเรสต์ก็ได้ปลอบใจเธอไปว่าทุกคนก็ต้องมีครั้งแรกกันทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องร้องไห้หรอกนะ เชิดหน้าไว้ คุณน่ะเก่งมากแล้ว ซึ่งพอฟอเรสต์เขาได้เงินที่ต้องการ เขาก็เดินกลับไปทางเดิม อย่างที่เขาเคยทำเหมือนกับการปล้นครั้งก่อนๆ พอจอห์นเขารู้เรื่อง จอห์นก็เลยมาสอบปากคำพนักงานของแต่ละธนาคาร แต่ไม่ว่าจะเป็นพนักงานคนไหน พวกเขาก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโจรคนนั้นสุภาพมากๆ ถ้าดูแค่ภายนอกเขาคงเป็นคนดีคนหนึ่งแน่ๆ มีหนำซ้ำในการปล้นแต่ละครั้งของเขา ชายแก่ที่ว่าก็ดูจะมีความสุขอยู่ตลอด ซึ่งตัวจอห์นเองด้วยความที่เขาก็ตามคดีของฟอเรสต์มาหลายคดีแล้ว มันก็เลยทำให้จอห์นเขาพอจะมีภาพสเก็ตของฟอเรสต์อยู่บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นภาพสเก็ตของฟอเรสต์ก็ดูจะไม่ได้เหมือนตัวจริงมากนักทำให้พอเอามาให้พนักงานธนาคารดู เธอก็เลยตอบกลับมาแค่ว่ามันดูคล้าย ส่วนทางด้านจอห์นที่ตำรวจยังตามหาเบาะแสเขาไม่ได้ ตอนนี้เองจอห์นก็ได้แวะมาเที่ยวที่บ้านของจีเวล ซึ่งหลังจากที่มาถึงเขาก็เลยได้รู้ว่าจีเวลอยู่บ้านคนเดียว ส่วนลูกๆที่ต่างมีครอบครัวก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้ว และบ้านของจีเวลถึงแม้จะดูเก่าแต่มันก็ดูสงบมากๆ แถมรอบบ้านเธอก็ยังมีพื้นที่กว้างอยู่ไม่น้อยทำให้การที่เธอเลี้ยงม้า มันก็เลยส่งผลเยียวยาจิตใจของจีเวลอยู่บ้างทว่าลูกๆของเธอก็อยากให้เธอขายที่ดินแปลงนี้ เนื่องจากมันก็ใหญ่เกินไป ยังไงจีเวลคงดูแลไม่ไหว แต่ฝั่งจีเวลที่ผูกพันกับมันมานาน เธอก็เลยมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ ว่าเธอจะไม่ขายมันให้กับใครทั้งนั้น นั่นก็เลยทำให้ทุกวันนี้จีเวลก็เลยมักจะปวดหัวกับค่าใช้จ่ายของบ้านและก็ไร่อยู่เป็นประจำ แต่ยังไงซะเธอก็ยังเอ่ยปากบอกกับฟอเรสต์ว่าถ้าเกิดอยากมาก็มาหาเธอได้ทุกเมื่อ เพราะว่าเธอก็จะคอยรอต้อนรับเขาอยู่เสมอ และต่อมาหลังจากที่จบเหตุการณ์นี้ด้านฟอเรสเขาก็เหมือนจะเริ่มแผนการปล้นอีกครั้งโดยที่รอบนี้เขาก็จะปล้นที่เซนต์หลุยส์มิสซูรีซึ่งในวันที่ ยี่สิบหก กันยาฟอเรสเขาก็มาดูลาดเลาของธนาคารที่ตึกฝั่งตรงข้ามเนื่องจากตัวธนาคารที่เขาตั้งใจจะปล้นมันก็เป็นธนาคารใหญ่ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนาไม่เหมือนกับธนาคารเล็กๆที่เขาเคยปล้นมาก่อนฟอเรสเขาก็เลยต้องเก็บข้อมูลให้ชัวร์ว่าข้างในมีลักษณะเป็นยังไงมีกล้องกี่ตัวมีรปภกี่คนและที่สำคัญเขากับพรรคพวกก็ต้องเช็คให้แน่ใจว่าในสัปดาห์หนึ่งมันจะมีรถขนเงินกลับมาที่ธนาคารในวันไหนโดยหลังจากที่ฟอเรสเท็ดดี้แล้วก็โทบี้ได้ช่วยกันเก็บข้อมูลที่ตึกฝั่งตรงข้ามอยู่สักพักในที่สุดพวกเขาก็มั่นใจว่ารถขนเงินจะกลับมาธนาคารในวันไหนช่วงเวลาไหนและก่อนจะถึงรอบหน้าพวกเขาก็ได้เข้ามาสอดส่องดูว่าข้างในธนาคารมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้างเพื่อจะเช็คให้ชัวร์เรื่องทางหนีทีไล่รวมถึงก่อนจะถึงวันที่ฟอเรสเขาจะลงมือฟอเรสก็โทรกลับไปหาจีเวลเพื่อจะถามกับเธอว่าเธออยากจะมาหาเขาบ้างหรือเปล่าและถึงแม้เรื่องการปล้นเพื่อนๆของฟอเรสทั้งสองคนจะรู้สึกลังเลกันอยู่บ้างเพราะว่ายังไงการปล้นรอบนี้มันก็เป็นการปล้นครั้งใหญ่ที่สุดโดยธนาคารใหญ่ขนาดนี้พวกเขาก็ไม่เคยปล้นกันมาก่อนแต่ตัวฟอเรสเองเขาก็ดูจะไม่ได้ร้อนใจอะไรมีหนำซ้ำถึงแม้ในตอนที่กลับไปเปิดทีวีในห้องมันจะมีข่าวของจอห์นที่หมอนั่นก็กำลังแกะรอยตามสืบหาตัวเขาทว่าแผนของฟอเรสมันก็มาไกลเกินกว่าที่จะกลับตัวได้แล้วและสุดท้ายพอถึงวันที่เขาได้เตรียมการเอาไว้ปรากฏว่าฟอเรสกับพวกก็ทำสำเร็จเนื่องจากระหว่างที่จอห์นกำลังนอนงัวเงียอยู่นั้นมันก็ได้มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาหาเขาเพื่อจะบอกว่าธนาคารใหญ่ของเซนต์หลุยส์ได้ถูกปล้นไปแล้วโดยคนที่ปล้นก็น่าจะเป็นพวกโจรที่จอห์นกำลังตามจับตัวอยู่ทำให้หลังจากที่จอห์นรู้เรื่องเขาก็ดังช็อกและตกใจมากๆซ้ำร้ายพวกแก๊งโจรที่ว่าก็ยังทิ้งข้อความถึงจอห์นโดยเป็นข้อความที่ถูกเขียนทิ้งไว้ว่าโชคดีด้วยความจริงใจจากแก๊งโจรหลงยุคซึ่งพอจอห์นได้เห็นเขาก็ถึงกับหัวเราะออกมาเพราะว่านี่มันก็เหมือนกับการหยามเขาชัดๆส่วนทางด้านฟอเรสดูเหมือนว่าการปล้นในครั้งนี้มันก็เกิดปัญหาพอตัวเนื่องจากเท็ดดี้ก็พาถูกยิงจนบาดเจ็บแต่ก็ยังดีที่แผลไม่ได้ลึกอะไรมากขณะที่โทบี้ก็พอช่วยรักษาให้ได้ฝั่งของจอห์นที่คงทั้งเจ็บใจแล้วก็หัวร้อนเขาก็เลยพยายามเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดดูและนั่นมันก็ทำให้เขาได้เห็นใบหน้าจริงของฟอเรสเป็นครั้งแรกแต่ในตอนที่เห็นจอห์นก็ต้องแปลกใจเพราะระหว่างที่กำลังปล้นฟอเรสก็ยืนยิ้มราวกับว่าเขานั้นมีความสุขกับเรื่องพวกนี้มากๆแถมหลังจากนั้นคนจากส่วนกลางก็มารับคดีจากฟอเรสไปต่อจากเขาเพราะเนื่องจากการปล้นธนาคารที่มันเกิดขึ้นในเขตเซนต์หลุยส์มันก็เป็นคดีการปล้นครั้งใหญ่ที่อุกอาจอยู่ไม่น้อยโดยที่โจรพวกนั้นก็ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายสักนิดซึ่งเรื่องที่พวกสายสืบจากส่วนกลางมาสั่งให้จอห์นเขาเลิกตามสืบเรื่องนี้มันก็ยิ่งทำให้จอห์นเขาโกรธและอารมณ์เสียมากกว่าเดิมขณะที่ว่าจอห์นเขาก็ได้ด่าพวกตำรวจตรงหน้าไปชุดใหญ่แต่ยังไงซะถึงแม้จอห์นจะมีคำสั่งให้เลิกยุ่งกับเรื่องนี้ทว่าเรื่องคดีของฟอเรสมันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวเขาแม้กระทั่งลูกๆของเขาก็ยังทักว่าถ้าเกิดจอห์นสามารถจับคนพวกนั้นได้จอห์นจะหายเศร้าใช่ไหม ส่วนทางด้านฟอเรส โทบี้ แล้วก็เท็ดดี้ หลังจากทั้งสามคนได้เงินแล้วก็ทองมาเต็มตู้เซฟ พวกเขาก็มานั่งดูผลงานตัวเองอย่างชื่นใจ ซึ่งด้วยจำนวนของทองตั้งขนาดนี้ พวกเขาก็คงจะไม่ต้องไปก่อเหตุปล้นกันอีกแล้วแหละ รวมถึงเรื่องชีวิตของฟอเรสกับจีเวล ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขามันก็ก้าวหน้าไปมาก โดยที่ฟอเรสเขาก็มักจะแวะมาหาจีเวลที่บ้านอยู่เป็นประจำ แต่ดูเหมือนว่าระหว่างที่ฟอเรสกำลังมีความสุขอยู่นั้น มันก็เหมือนจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น โดยเหตุการณ์ที่ว่ามันก็คงจะทำให้ความสุขของเขาคงอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานแล้วเนื่องจากระหว่างนั้นเอง มันก็มีจดหมายของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโดโรธีเฮถูกส่งมาหาตัวจอห์นถึงสำนักงาน และหลังจากที่จอห์นเขาได้เปิดจดหมายอ่านดูแล้ว จอห์นก็ได้เจอเขากับรูปถ่ายครอบครัวของเธอในอดีต ซึ่งโดโรธีคนนี้ เธอก็น่าจะเป็นลูกสาวของฟอเรสเองนี่แหละทำให้หลังจากที่จอห์นเขาได้เห็นจดหมาย จอห์นเขาก็รีบมาหาโดโรธีถึงที่บ้าน และพอเขาได้มานั่งคุยกับเธอ โดโรธีก็บอกกับจอห์นว่าฟอเรสไม่เคยติดต่อเธอมาก่อน หรือไม่แน่บางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่ามีเธออยู่ก็ได้ และที่สำคัญเหตุผลที่โดโรธีเธอเขียนจดหมายไปหาจอห์นมันก็เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับฟอเรสอีกแล้ว ต่อให้ฟอเรสจะถูกจับ เธอก็ไม่อยากเป็นคนที่ต้องไปเยี่ยม หรือว่าพาเขาออกมาจากตรงนั้น แม่ของโดโรธีเคยเล่าให้ฟัง ฟอเรสเขาเคยรับปากกับเธอหลายครั้ง ว่าผมเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีก แต่ที่ผ่านมาฟอเรสเขาก็จะกลับไปทำแบบเดิมตลอด นั่นก็เลยทำให้เขาต้องเข้าออกคุกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งจากทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามา มันจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมโดโรธีถึงไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับฟอเรสอีกต่อไปแล้ว ย้อนกลับมาที่ฟอเรสที่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไร ฟอเรสเขาก็ได้พาจีเวลมาที่ร้านขายเครื่องประดับ ซึ่งหลังจากที่จีเวลเธอได้ลองสวมกำไลชิ้นหนึ่งดู โดยความที่ตัวเขาก็เป็นโจรปล้นธนาคารอยู่แล้ว บวกกับพวกความสนุกฟอเรสเขาก็ได้ดึงจีเวลออกมาจากร้าน เพื่อจะลองให้เธอสัมผัสความตื่นเต้นกับการเป็นโจรบ้าง และก็ดูเหมือนว่าตอนแรกมันจะทำให้จีเวลรู้สึกใจเต้น แล้วก็สนุกสนานอยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายยังไงตัวจีเวลก็ไม่ใช่โจรเหมือนกับเขาทำให้เมื่อคิดได้จีเวลเธอก็เลยดึงแขนฟอเรสวนกลับมาที่ร้าน พร้อมกับขอโทษพนักงานที่เดินออกไปโดยไม่บอก รวมถึงเธอก็ยังจะขอซื้อกำไลเส้นนี้ไปเลยด้วย เมื่อมาขนาดนี้แล้วฟอเรสเขาก็เลยจัดการซื้อของขวัญชิ้นนี้ให้แต่ปรากฏว่าในเช้าวันต่อมาแฟ้มประวัติข้อมูลของฟอเรสมันก็มาอยู่ในมือของจอห์นแล้ว ซึ่งหลังจากที่จอห์นเขาได้ลองเปิดอ่านดู มันก็ทำให้จอห์นเขาได้รู้ว่าฟอเรสเขาเคยแหกคุกมามากกว่า สิบหก ครั้ง โดยไม่กี่ปีก่อนเขาก็ได้แหกคุกที่ซานเควนเตน แล้วก็หนีมาขึ้นเรือหายไป โดยที่เขาก็ได้สร้างเสาและใบเรือขึ้นมาเอง รวมถึงก็ยังสลักชื่อที่เรือเอาไว้ ฟังแล้วมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆ จอห์นเขาได้ฟังเรื่องราวของฟอเรสมาจากตำรวจสายสืบคนหนึ่งที่ทำคดีของฟอเรสมานาน โดยที่ผ่านมาสายสืบคนนี้ก็เลิกทำคดีของฟอเรสไปหลายครั้ง แต่เมื่อไม่กี่ปีก่อน ในตอนเหตุการณ์ที่ฟอเรสเขาถูกจับที่มอนทานา มันเป็นเหตุการณ์ไล่ล่าที่ไม่ธรรมดาเลย และถึงแม้ระหว่างการหนีฟอเรสจะมีปืนติดตัวอยู่ตลอด แต่ถ้าบอกว่าทั้งชีวิตฟอเรสไม่เคยยิงปืนสักครั้ง สายสืบคนนี้ก็คงเชื่อ เพราะตลอดการไล่ล่าฟอเรสก็ไม่เคยชักปืนขึ้นมายิงแม้แต่ครั้งเดียว มิหนำซ้ำในตอนที่ฟอเรสจนมุมถูกจับ สายสืบคนนี้เขาก็ได้แนะนำฟอเรสว่ามันน่าจะมีทางอื่นที่ฟอเรสเขาน่าจะหากินได้นะทว่าฟอเรสก็ได้หันกลับมาพูดกับเขา น้องชายเรื่องหากินไม่สำคัญหรอกการได้มาใช้ชีวิตตั้งหากที่สำคัญมากกว่าและนี่ก็คือชีวิตที่ฟอเรสต์เขาเลือกซึ่งด้านจอห์นเองหลังจากได้ฟังเรื่องราวของฟอเรสต์มาแล้วมันก็เริ่มทำให้เขารู้สึกลังเลในใจขึ้นมาว่าโจรคนที่เขากำลังตามจับมาตลอดมันคือชายที่เขาต้องจับมาลงโทษจริงๆหรือเปล่าแต่ก็ยังดีที่จอห์นเขายังมีภรรยามาคอยปลอบใจเสมอซึ่งไม่ว่าจอห์นเขาจะไขว้เขวหรือว่าลังเลขนาดไหนอาเบลินเธอก็จะคอยอยู่ข้างๆจอห์นนั่นก็เลยทำให้จอห์นรู้สึกโชคดีมากๆที่เขาได้มาแต่งงานกับภรรยาที่ดีขนาดนี้บวกกับที่ตัวจอห์นกับอเบลีนก็ไม่ได้ไปกินข้าวนอกบ้านกันนานมากแล้วจอห์นเขาก็เลยใช้โอกาสนี้นี่แหละพาเอเบลีนมาหาอะไรกินด้วยกันโดยที่จอห์นก็ไม่ทันรู้ตัวสักนิดว่าร้านที่เขากับภรรยากำลังนั่งกินก็ยังมีความสุขอยู่นั้นมันจะมีฟอเรสต์ชายที่เขาตามหามาตลอดนั่งอยู่ก่อนแล้วรวมถึงฟอเรสต์ก็เคยเห็นข่าวของจอห์นในทีวีว่าจอห์นกำลังตามจับผู้โจรหลงยุคใช่ไหมทำให้ในตอนที่จอห์นเข้ามาเข้าห้องน้ำฟอเรสต์ก็เลยแกล้งเข้ามาทักตัวจอห์นเพื่อจะถามว่าจอห์นนะจับพวกแก๊งโจรหลงยุคได้หรือยังมันเลยทำให้จอห์นต้องตอบไปอย่างเขินๆว่ายังจับไม่ได้ซึ่งสุดท้ายก่อนที่ฟอเรสต์จะขอแยกตัวไปเขาก็ได้ยื่นมือไปจัดเนคไทของจอห์นให้มันสวยทำเอาจอห์นเขาแปลกใจอยู่ไม่น้อยว่าทำไมชายแก่ตรงหน้าถึงทำกับเขาแบบนั้นส่วนทางด้านฟอเรสต์หลังจากที่เขาแยกกับจอห์นมาแล้วฟอเรสต์ก็ได้ขับรถมาส่งจีเวลที่บ้านแต่ระหว่างทางที่จอห์นเขาแวะร้านขายของจีเวลเธอก็บังเอิญไปเห็นปืนของจอห์นในเก๊ะนั่นก็เลยทำให้จีเวลเริ่มสงสัยว่าฟอเรสต์ชายที่ทำดีกับเธอมาตลอดจริงๆเขาน่ะเป็นคนดีอย่างที่แสดงให้เห็นหรือเปล่าแต่ยังไงซะหลังจากที่ฟอเรสต์มาส่งจีเวลแล้วเขาก็ยังแวะเข้ามาจูบลาเธออย่างอ่อนโยนจีเวลเธอก็เลยโล่งใจเนื่องจากชายตรงหน้าเธอก็คงจะไม่ใช่คนชั่วช้าอะไรหรอกทำให้หลังจากที่ฟอเรสต์เขากลับออกไปแล้วจีเวลเธอก็เลยภาวนาขอให้ฟอเรสต์อย่าเป็นอะไรเลยนะแต่ก็ดูเหมือนว่าคำภาวนาของเธอมันก็คงจะไปลบล้างความผิดที่ฟอเรสต์ก่อไว้ไม่ได้ เพราะว่าในตอนที่ฟอเรสต์เขาขับรถมาหาเท็ดดี้ถึงที่บ้านหลังจากที่จอดรถมันก็ได้มีตำรวจหลายสิบคนโผล่เข้ามาจับพวกเขาซึ่งก็ยังดีถึงแม้เท็ดดี้จะถูกจับไปก่อนแต่ด้านฟอเรสต์ที่ยังคงอยู่ใกล้รถตัวเองเขาก็เลยอาศัยจังหวะชุลมุนหนีขึ้นรถแล้วก็ได้ขับหนีพวกตำรวจออกมาอย่างสุดชีวิตทว่าเนื่องจากเมื่อกี้ฟอเรสต์ก็ถูกยิงจนบาดเจ็บเหมือนกันกว่าจะหนีรอดมาได้ฟอเรสต์เขาก็เลยทุลักทุเลอยู่ไม่น้อยซ้ำร้ายเพื่อจะเปลี่ยนรถในการหลบหนีฟอเรสต์ก็เลยจำเป็นต้องจี้รถมาจากสองแม่ลูกแถวนั้นซึ่งอันที่จริงเขาก็ไม่อยากจะทำแบบนี้สักนิดแล้วก็ในท้ายที่สุดหลังจากที่หนีรอดพวกตำรวจมาได้แล้วตอนแรกฟอเรสต์เขาก็ตั้งใจจะมาขอให้จีเวลช่วยแต่ก่อนจะเคาะประตูฟอเรสต์ก็คิดได้ว่าเขานั้นคงไม่อยากลากเธอเข้ามาเกี่ยวด้วยหรอกนะท้ายที่สุดฟอเรสต์ก็เลยเปลี่ยนใจไปเอาม้าของจีเวลตัวหนึ่งมาขี่หนีแต่ทว่าเนื่องจากบาดแผลของเขามันก็ทำให้ฟอเรสต์เขาเสียเลือดเยอะมากๆสุดท้ายเมื่อตำรวจตามมาเจอเขามันก็เลยส่งผลทำให้ฟอเรสต์เขาถูกจับตัวมาลงโทษโดยก่อนที่ฟอเรสต์จะถูกพาตัวไปเรือนจำเขาก็ได้ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาบาดแผลก่อนและตอนนั้นเองปรากฏว่าจอห์นก็ได้แวะมาหาเขาเพื่อจะเอาเงินที่ฟอเรสต์เคยเขียนข้อความทิ้งไว้กลับมาคืนให้ส่วนฟอเรสต์กับพวกทั้งสามหลังจากที่พวกเขาถูกจับตำนานแก๊งโจรหลงยุคของพวกเขาก็ได้ถูกปิดตัวลงอย่างถาวรพร้อมกับที่ฟอเรสต์ก็ได้ถูกส่งมาขังที่เรือนจำโดยที่ระหว่างนั้นจีเวลก็ได้แวะมาเยี่ยมเขา ซึ่งพอจีเวลได้เห็นผู้ชายที่ตัวเองรักต้องมาติดคุกอยู่ตรงหน้า มันก็ทำให้เธอเสียใจอยู่เหมือนกันทว่าทางด้านฟอเรสต์เขาก็ยื่นเศษกระดาษใบหนึ่งให้กับจีเวลได้อ่านดู โดยที่ในกระดาษใบนั้น มันก็เป็นข้อความที่เขาเขียนการแหกคุกแต่ละครั้งเอาไว้ มันมีทั้งชื่อของคุกและก็วิธีที่เขาใช้หนีไล่ไปตั้งแต่การผูกเชือกโรยตัวหนีลงมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งที่นั่นก็เป็นสถานพินิจที่ฟลอริดา สถานคุมประพฤติเซาเทิร์น ฟอเรสต์ก็ยังหาทางวิ่งหนีออกมาได้ ทัณฑสถานแอนติกา ฟอเรสต์เขาได้แอบหนีออกมา จากวิธีการเกาะใต้ท้องรถ เรือนจำอีสที่นิวเจอร์ซีย์ ฟอเรสต์ปีนเชือกหนีออกมาในตอนกลางคืน แล้วก็ยังได้มีวิธีต่างๆอีกมากมาย มันมากถึง สิบหก ครั้ง ที่เขาได้สามารถหาทางหนีออกมาจากคุกได้ และครั้งนี้เองเขาก็อยากให้จีเวลมั่นใจ ว่าเขานั้นจะสามารถกลับออกมาได้อีกครั้ง โดยที่หน้ากระดาษสุดท้าย ฟอเรสต์เขาก็ได้เตรียมเขียนการแหกคุกครั้งที่ สิบเจ็ด ไว้แล้วทว่าหลังจากได้อ่านเรื่องทั้งหมด จีเวลก็ได้แนะนำว่าบางทีคุณควรอยู่นิ่งๆบ้างนะทว่าสุดท้ายแล้ว ฟอเรสต์ก็ได้ทำอย่างที่เขาได้บอกเอาไว้ แต่ที่มันต่างออกไปก็คือรอบนี้ฟอเรสต์ไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไร เนื่องจากเขาก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมาตามปกติ มีหนำซ้ำจีเวลก็ยังมาจอดรถรอรับเขาถึงหน้าเรือนจำเองเลยด้วย โดยหลังจากที่ฟอเรสต์เขาพ้นโทษมาแล้ว ฟอเรสต์ก็ได้มาพักอยู่ที่บ้านของจีเวลอยู่สักระยะ ระหว่างนั้นทั้งสองคนก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขมาตลอด แต่ยังไงซะสุดท้ายแล้ว ดูเหมือนว่าชีวิตของฟอเรสต์มันจะขาดหายอะไรบางอย่างไปทำให้พอถึงวันหนึ่งที่เขาตัดสินใจได้แล้ว ฟอเรสต์เขาก็เดินเข้ามาหาจีเวลที่นอนอยู่ ว่าเขาจะเข้าไปซื้ออะไรบางอย่างในเมืองสักหน่อย เธอต้องการอะไรไหม ด้านจีเวลก็บอกว่าไม่เป็นไร เธอแค่สงสัยมากกว่าว่าฟอเรสต์จะไปนานเท่าไหร่ ก่อนจะออกไปฟอเรสต์ก็เลยพูดทิ้งท้ายว่าไปไม่นานหรอก หลังจากนั้นเขาก็ได้แวะมาโทรศัพท์หาจอห์นตำรวจสายสืบที่ตามจับเขามาตั้งแต่ต้นเรื่อง และหลังจากที่จอห์นเขาได้รู้ว่าปลายสายคือฟอเรสต์จอห์นก็สงสัยว่าคุณเบื่อที่จะขุดอุโมงค์หนีแล้วเหรอ ได้ข่าวว่าคุณออกมาจากเรือนจำแล้วนี่ ด้านฟอเรสต์ที่เหมือนจะกำลังอ้ำอึ้งเขาก็เลยตอบกลับไปว่าคงงั้น พอพูดจบฟอเรสต์ก็ได้นิ่งไปสักพัก และสุดท้ายหลังจากที่เขาวางสายฟอเรสต์เขาก็เดินถือกระเป๋าเข้าไปในธนาคาร ซึ่งพวกเราทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการทำอะไร โดยที่ในวันนี้ฟอเรสต์ก็ได้ออกปล้นธนาคารถึง สี่ แห่ง โดยธนาคารสุดท้ายที่ฟอเรสต์ได้เข้าไปปล้น ปรากฏว่าเขาก็ถูกตำรวจจับได้ในที่เกิดเหตุ แต่ตำรวจคนนั้นก็ต้องแปลกใจมากๆ เพราะในตอนที่ถูกจับอย่างเดียวที่ฟอเรสต์เขาทำมันก็มีแต่การยิ้มเท่านั้น และแล้วสุดท้ายหลังจากที่เขาถูกจับในครั้งนี้ เรื่องราวของฟอเรสต์ทักเกอร์ จอมโจรหลงยุคที่ปล้นธนาคารมามากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งมันก็ได้จบลงไปด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับหนังเรื่อง The Old Man and the Gun โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดเจ็ด คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ